จ๊ะเอ๋ <laughs> โอ้ย
โอ๊ยเจ๊ โอ๊ยเห็นอย่างนี้
โอ้ยวันนี้ถ่ายวิดีโอบรรยากาศให้พี่น้องเขาเบิ้งเบิ้ง
เอา
สวัสดีครับพี่น้องนะครับผมมื้อนี้ นะครับวันที่สามตุลา เลื่อนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฟ้าฝนบ่เป็นใจครับพี่น้อง พายุกับพายุโพดดึก ตกมาจ้ะวะ จักมือละพี่น้อง ตกสู่มือฮะรถ ทำมาหากินเออ สิเฮ็ดหยังกับบ่ได้ดอกพี่น้องโอ้ย อ่อนซ่อนศาสตร์ เกิดเป็นหมอลองหมอลำพี่น้อง ว่าสิได้หาเงินหาคำกะบ่เป็นก้าวดอกพี่น้องเอ้ย กะสิได้เลื่อนคือเก่าหั่นละ เฮ็ดจั่งใด ฝนตก ข้อยก็สิเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสซั่นล่ะบัดนี้ ฝนตกก็สิเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสสิเฮ็ดหยังดีพี่น้อง น้ำได้หลายจั่งซี้ก็สิไปหาตึกปลาซั่นแหล้วบัดนี้ หาตึกปลานำอีพ่อพรชัยซั่นแหล้วบัดนี้ โอ้ยเนาะ แต่หนุ่มกรนี่ เป็นลูกวง ก็ยังคิดยากส่ำนี้พี่น้องเอ้ยนะครับ ผู้เป็นผู้เป็นพ่อวงแม่วงนะครับหัวหน้านะครับ เพิ่นสิคิดยากส่ำใด นะครับเพิ่นสิคิดหนักส่ำใด นะครับ สู้ไปสำหรับพี่น้องเอ้ย ดันไป สู้ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นหั่นละ นะครับเราทำดีที่สุดแล้ว นะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝากซอยอยู่ซอยเสียนะครับอยู่นำกันไปสนับสนุนกันไปนะครับพี่น้องเนาะเป็นนายทุนของเพชรลำเพลินพี่น้องนายทุนของเพชรลำเพลินสุขุสุขคนนะครับ ฝากเบิ่งฝากแง่งในเด้อนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนะครับผม กะว่ามีหยังหลายดอกคลิปนี้ อยากมาขอกำลังใจจากพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนซื่อๆดอก ถามว่าท้อบ่เบิ่งแววตากับหูโลดตอนนี้ ท้ออยู่แต่ก็สิบ่ถอยดอก ขอกำลังใจจากพี่น้องนะครับ ขอกำลังใจนะครับขอบคุณครับมึงเอาบรรยากาศนะครับ ฟ้าฝนนะครับ บรรยากาศอนาวิธีนะครับณ ตอนนี้นะครับจืนแจซ้ำใดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เตรียมพร้อมไว้เบิดแล้วล่ะครับพี่น้อง ไฟจอ แอล อี ดี นะครับเวที ระบบเสียงระบบ เครื่องเสียงระบบไฟนะครับเตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับ เมืองบรรยากาศครับ บรรยากาศพี่น้องโอ้ยฟ้าฝนพี่น้องเอ้ยเบิ่งอรดจืนแท้นะครับผม เอา เป็นหยังอีกนี่พี่น้อง นางเอกสาวข่อย เป็นหยังอีก เราไปเห็นคนแน่นอนเลยนะ นางเอกไฮนะครับ น้องไฮปนัดดาเอา เราคือมาแต่งมาแต่เงี้ยน <laughs> แสดงว่าเราไปเห็นเนี่ย เอา ว่าล่ะ เบ้ยเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา เออ ไปได้วิดีโอไปแบล็กเมล์แล้วก็ว่าสิทำ ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งว่าเบิ่งกันฝนตกเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้มื้อนี้ พอบรรยากาศแบบเซอร์ไพรส์เลยพี่น้องมื้อนี้ นางเอกสาว มื้อน่ะเอา เอาเบิ่งเบิ่ง จ๊ะเอ๋
โอ๊ยเจ
<laughs> โอ้้ย
โอ๊ยเห็นอีหยังนี่
โอ้ยว่าดิถ่ายวิดีโอบรรยากาศให้พี่น้องเฮาเบิ่งเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนบรรยากาศมื้อนี้ว่าสิไลฟ์สดคือสิบ่ได้ไลฟ์ละสิได้เรียนนั่นล่ะเฮาเบิ่งมื้อนี้
เอา แม่นบ่โอ
โอ๊
ยเจ๊ก็มาแอบถ่ายหนูเนาะ
้ แบบจังไหนถ่ายอยู่นี่เจ้าของอะคือบ่เบิ่ง
ก็บ่เห็นเนาะห่วยก็คนมันทารีบแต่งหน้าอยู
โอ้ โอ้คือ่บ่แต่งมาแต่บ้านบ่มีแว่นนี่เฮียน
บ่มีเวลาฝ่ามาซ้อม้แม่น
โอ เอามาซ้อมนะครับเนาะ
โอ้เจ๊ก็
โอ้อาสันน่ะแก่นาลาสวัสดีพี่น้องกัน
แก่แล้วนะ ค่ะสวัสดีค่ะมาฮอดแล้วค่ะมาฮอดสำนักงานแล้วค่ะ
นะครับมื้อนี้เขาสิเลื่อนแม่นบ่มัน
ค่ะ แม่นค่ะ
เลื่อน
แต่ว่าฝากก็เปิดอยู่ได้เนาะ
มันเปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดปิดปิด
เอ
เพิ่งเออจังไหนเออรอรอเบิ่ง
อ รอเบิ่งค่ะพี่น้องแม่น
สถานการณ์ เอา
โอเคค่ะ
เอาบ๊ายบายพี่น้องท่าน
ไปก่อนค่ะนาลาอยากอายอยากอายพี่น้อง
แก่นาลา <laughs> โอ้ยแกใครต้องมาแกะขี่ดังไงนะไอ้มาเปิดกระจกออกไปในแกะขี่ดังความโอ้ยนางอีกไห้ ครับโอ้ยเนาะ